เอาล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoner War นะครับ ครับวันนี้ก็มาแบบเปิดตัว ไอ ดี ใหม่ <laughs> นะครับ เปิดตัว ไอ ดี ใหม่ ถือว่าต้องขออภัยที่แบบว่ารี ไอ ดี นั้นทิ้งเนาะ รู้สึกว่าหัวร้อนจากการที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ หัวร้อนจากอะไรดีอะ <laughs> ครับ รู้สึกว่าตอนนั้นหัวร้อนจากการเปิดสกอร์นี่แหละครับผม มันเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ควรทำเนาะ หัวร้อนจากการเปิดสกอร์แล้วผมก็ทำการรีไปเลยนะครับผม ก็มาทำ ไอ ดี ใหม่ณรอบนี้เนาะ หน้า ไอ ดี ใหม่ก็ใกล้ตาม ไอ ดี นั้นทันแล้วนะ ในเวลาแค่ สี่วันนะครับผม ถึงมันเวลาก็ไล่ๆเลี่ยกันเนาะ โอเค มันใกล้ทันยังไงนะ ไปดูนะครับผม ตัวละคร คือวันแรกผมฟาร์มแบบหนักมากนะ วันแรกตัวละครฟาร์มแบบหนักมาก ขึ้นหกดาวได้เกือบเกือบสามตัวนะครับ วันที่สองก็ไล่ทำคาวเกิลกับอินุ อินุกว่าจะได้คือแบบ คือแบบหนักมากทุกคนแบบ กว่าจะได้ดัน กว่าจะได้นั่นนี่นู่น คือดันรู้สึกว่ามันเต็ม เต็มไวมากนะครับผม <laughs> แบบดันเต็มไวมากนะ โอ้โห ไม่ค่อยทันเขาสักทีนะ ทุกคนคิดสภาพนะ คือตอนนี้แบบ เนี่ย ต้องได้เอา monster หนึ่งดาวทุกคน มาอัพดาวนะ มาอัพเพื่อขึ้นไปอัพตัวละครนะ ตอนนี้แบบ นรกมาก แบบ อือหือ เราจะ แล้วแบบ โคตรโหดเลยตอนนี้แบบ แต่ว่ามันก็เพิ่งมีนั่นมาเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบ ไม่มี เขาเรียกว่าวัตถุดิบในการปั้นตัวละคร แต่ว่าก็ได้ร้านค้าพิเศษช่วยพอดี โอ้โห แบบสวรรค์มาโปรดมากนะทุกคน สองอันแรกคือซื้อไปละ แล้วก็ผมซื้อที่เป็นแพ็คที่มีสกอร์กับรูนนะ ผมเลือกเป็นรูน รูนคีแดม เลือกเป็นรูนคีแดมไว้ทำให้อินุ แต่ว่าหนัก หนักใจว่าใช้งานได้แค่สองเม็ด ท้อเลย โอ้โห แบบ คือแบบ โอ้โห เปิดลุ้นแบบหนักมากนะครับ แล้วก็เป็นพวก พวกเรนโบว์มอน แองเจลมอนนะ เอาไปหมดเลย ซื้อไปเลยนะครับ แพ็คพลังงาน แล้วก็เป็นปลุกพลัง แล้วก็เป็น แพ็คเขาเรียกว่าเอนไซม์นะ เอนไซม์แล้วก็สกอร์ขาวนี่แบบมันมันมันใช้หินมานาซื้อนะ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เพชรซื้อนะไอ้พวกเนี้ย แต่ว่าไอ้พวกนี้ใช้เพชรอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ สี่อันนี้ใช้เพชรนะครับผมส่วนสี่อันหลังไม่ไม่ได้ใช้เพชรใช้เป็น หินมานาซื้อนะผมมองว่าไอ้หินมานานี่คุ้มทุกอันเลย ไอ้สกอร์ขาวก็คุ้มนะผมมองว่าคุ้มมากเพราะว่า ได้ <laughs> มาแล้วกว่าอันจะได้แบบ มีตัวปั้นต่อนะ มา คือตอนนี้ ที่วางแผนไว้ก็ก็ยังไม่ได้ต่างจากเดิมนะทุกคน เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับ คือทำแวมเสร็จก็จะไปไล่ ลงหอแล้วนะครับผม จะว่าจะเอาแวมไพร์มาแทนไอ้นี่ก่อน ขออภัยนะครับผม <laughs> รถผ่านหน้าบ้านเนาะว่าจะเอาพาแวมมาแทน ตัวของลาพีสก่อนนะ ไม่งั้นก็เอามาแทนตัวของโทเทมไฟนะครับผม เออลืมบอกไป ไอ ดี นี้คือ เปิดได้โทเทมไฟนะรู้สึกแบบ โหได้ตัว meta เข้ามาคือน้องไปได้ทุกที่นะครับผม เอาไปลงหอก็ได้นะ ถ้าแบบมีโทเทมไฟกับหัวน้ำเนี่ยโหเล่นสบายเลยหอดูจากทรงแล้ว นะ แผนคร่าวๆเนาะ ตอนนี้คือ คิดว่าคาดว่าวันนี้น่าจะทำแบบ แวมไพร์ ขึ้น ขึ้นหกดาวได้แบบง่ายๆสบายๆนะวันนี้ขึ้นได้แบบสบายๆเลย โอ้โหอินุ เดี๋ยวเดี๋ยวให้อินุกินอินุก่อน อัพ skill นะ ฮึบ ได้ ขาดกี่ตัววะเนี่ย ขาดอีกสี่ตัวเนาะ ไม่เป็นไรอีกแป๊บเดียวก็น่าจะได้นะครับ สำหรับ ต่อไปคือทีมลงหอใช่ไหมทีมลงหอผมว่าจะ เออก็อย่างที่พูดมาว่าจะทำเป็นแบบ ไม่เอาอีนุเออไม่อีนุอีนุบ้าเลยล่ะไม่เอาลาพีสออกก็เป็นโทเทมออกนะครับผมณตอนนี้นะเพราะว่ายังไม่ได้ผัวน้ำถ้าได้ผัวน้ำก็อีกอีกเรื่องนึงค่อยว่ากัน พอทำทีมหอ คาดว่าอีกไม่นานหอร้อยก็น่าจะเสร็จนะครับผม พอทำทีมหอร้อยเสร็จใช่ไหม เราก็จะทำทีม มังกรกับทีม เนโครต่อนะครับผม พอทำสองอันนี้เสร็จจะได้ฟาร์ม rune ไประยะหนึ่งนะสาฟาร์ม rune ระยะหนึ่งแล้วก็ทำหอ hard นะครับผม แล้วค่อยไปทำพวก ทีตี้หนอนนะ นะครับ อ้อ สำหรับ คนที่ เฮ้ย ที่ ไม่เอาแบบจากใจจริงนะ คือแบบ เห็น YouTube ตัวเองแบบ อยู่ดีๆมีคนติดตาม มีคนมาคอมเมนต์ รู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกดีใจนะทุกคนแบบ ขอ เฮ้ย ขอแบบ ขอแบบสื่อสาร เออ ไม่ ไม่ใช่สื่อสารเลย ขอแบบอธิบายอารมณ์หน่อยนะแบบ คือผมดีใจมาก มีคนมาติดตาม มีคนแบบ นะ มา มาดูผมให้ทุกคนแบบ เฮ้ย แบบ ดีใจ รู้สึกดีใจคนดู นะครับ ได้ผู้ติดตามใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ผู้ติดตาม สิบห้า คนแล้วแบบ โอ้โห แบบ ดีใจนะ ดีใจ ขอบคุณนะ ขอบคุณคนที่ติดตาม ขอบคุณคนที่คอมเมนต์ ขอบคุณคนที่มาดูนะ มาดูการ เขาเรียกว่าอะไร การอัปเดตของ ไอ ดี เด็กน้อยอย่างผมนะครับผม คือแบบ ผมกะทำว่าแบบ อื้อหือ ทำให้ดูว่า เฮ้ย เราทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับมาชมนะ แบบรู้สึกดี รู้สึก บอกไม่ถูกทุกคน <laughs> มันรู้สึกดีมาก มันรู้สึกดีมาก อย่างนี้ มันรู้สึกแบบ โอเคอะ แบบ เฮ้ย แบบเราทำอย่างนี้ก็มีคนมาดู อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะพยายามแบบทำคลิปให้ดีนะครับผม ให้ดี ให้ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะได้แบบว่า พอมันผ่านกฎในการ live stream ของ YouTube นะ ก็ ก็จะมาไลฟ์นะครับผม คือแบบ อื้อหือ ก็จะแบบหัดไลฟ์ไปในตัวแบบอะไรแบบนี้แบบ นะ แบบคุยแบบ เขาเรียกว่าอะไร คุยแบบ real time นะครับผม นะ ก็แบบ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณนะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมที่เข้ามาชม เข้ามากดติดตาม เข้ามากดไลค์นะ เฮ้ย สิบไลค์นะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดไลค์มั้ง คลิป คลิปนั้น คลิป อ่า อัปเดต ห้าวันนะ สิบเอ็ดไลค์ครับ ฮี่ คือดี คือดีเลยครับผม ขอบคุณนะ รู้สึกแบบ มันรู้สึกตื่นเต้นนะทุกคนแบบ มีคนมาดูแล้วแบบ โอ้โห รู้สึกแบบ ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจอ่ะ เออ ทั้งสองเลยนะครับผม มาครับผม วันนี้ วันนี้ เอา เอา เอาเรื่องเราไปก่อน <laughs> เอาเรื่องเราไปก่อนนะ ไอ้เรื่องที่ดีใจนะครับผม วันนี้ผมคิดว่าน่า น่าจะไม่มีอะไรเนาะ สำหรับวันนี้คืออัปเดตสถานการณ์กันหน่อยเนาะ เพราะว่าผมหายไปตั้งหลายวันเนาะ เพราะมานั่งทำ ไอ ดี นี้อยู่นั่นแหละ สี่วันเลย นะครับผม คือผมจะพยายามทำคลิปให้แบบ ให้เป็นอาทิตย์ละ ให้ให้ได้อาทิตย์ละสองคลิปแล้วกันนะผม เพราะว่าสถานการณ์คือเพิ่มสองวันอัปเดตทีหนึ่งก็น่าจะจะดี น่าจะอัปเดตไปได้บ้างนะ มา ก่อนลาจากกันวันนี้ครับผม สกอร์สิบเก้าไว ได้ไหมวะ ได้ มากดรีเจนให้อีกอันหนึ่งด้วยนะครับผม ไป ไม่ผ่า ไม่ผ่า หวังห้าดาวนะ แต่ว่าได้สามดาวมาก็เป็นวัตถุดิบทั้งนั้น ไม่ผ่า คุยธาตุไฟล้วนเลยนะเมื่อกี้ โหดจัด ธาตุไฟแหละไป เฮ้ยกินน้ำได้อยู่ ไม่ช็อตเลยทุกคน ไม่ช็อตเลย อะไรวะเนี่ย ไม่ช็อตเลย อีนูก็ได้ อีนูเถอะ อีนูอีกก็ได้ โอ้โห ไม่ช็อตเลยทุกคน โอ้โห โหดจัดนะครับผม คิดสภาพทั้งไอดีตอนนี้มีห้าดาวตัวเดียวอะ โหดขนาดไหนอะ มีรีเจนใบที่สามหรือใบที่สี่ปะ ไม่รู้กดเลย สกิป โอ้โห หนักเลยทุกคน ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับห้าดาวมันไม่ออกก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> กัดฟันพูด มา ก็ได้พวกมอนสามดาวมาอัพมาทำนะ สำหรับไอ้โจรสลัดนี่เก็บไว้ก่อน นี่ทุกคนดูดิ เปิดได้สี่ดาวแบบ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นตัวฟิล สี่ดาวแบบพรึบ บอกเลยพรึบ ห้าดาวไม่ออก <laughs> โอเคครับผมสำหรับ วันนี้ก็คงต้องแบบลากันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง คลิปหน้าก็น่าจะจบหอร้อยพอดีนะครับผม ก็ขอบคุณทุก การ ซับสไครบ์ ขอบคุณทุกติดตาม ขอบคุณทุกไลค์นะครับผม ก็ วันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ